ก็ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้การเราคือว่าใจรักค่ะแล้วชอบทำบุญอยู่แล้ว <laughs> แล้วเราก็ในหมู่บ้านแล้วก็มีแค่ชาวบ้านที่จะต้องร่วมมือกัน ต้องร่วมมือกัน ก็ชอบทำบุญกันอยู่แล้ววัดของเราอะไรก็มาช่วยกันทำเงี้ยจ้ะ เราก็ทำกันอยู่อย่างนี้ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นย่าอะไรอะเนาะ ทำมา แล้วก็พาลูกหลานทำก็ทำตามกันมาเรื่อยมาถึงเทศกาล ต่างๆอ่ะ ก็ต้องมากันทุกครั้ง ยิ่งเทศกาลใหญ่ๆเช่นออกพรรษาหรือศาสตร์พวกศาสตร์ไทย ศาสตร์ลาวอะไรพวกเนี้ย ก็จะมากันเป็นยกบางทีก็ยกครัวมากันเลย
ค่ะ
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ พุทธบัญญัติที่ให้จัดให้ทำ ก็นั่นก็คือออกจากพระโอษฐ์ของพ่อพุทธเจ้า มันย่อมจะมีความหมายที่ลึกซึ้งทำให้มีคนรู้สึกว่าการเป็นความจูงใจให้คนเข้าวัดในการสร้างบุญสร้างกุศล ก็เราก็ ในที่สุดแล้วมันก็คือ อยากให้คนเข้าวัดเพื่อร่วมบุญกุศลในปีหนึ่ง ก็มาร่วมแรงร่วมใจกัน ก็พอมีงานแล้วมันก็ต้องมีอาหารการขบฉันการกินการอยู่หลังๆต่อมาก็มีทั้งจะสร้างไอ้นั่นสร้างนี่เราไม่มีปัจจัยก็ช่วยๆกันเอามารวมกันเป็นกองกฐิน ก็คือการร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชน
อาจจะไม่มีความภาพเหมือน หลายๆปีที่ผ่านมา
อ๋ออีนั่ง ไม่
มาที่นี่ตลอดครับผมก็คือว่า ก็มาทำบุญที่นี่ตลอดไม่ว่างานกฐินงานพระป่างานที่เป็นงานสำคัญอะไรของที่วัดเนี่ยครับ ก็เยอะนะครับ ปีก่อนๆนี้ก่อนที่จะมีโรคระบาดเนี่ยก็จะ ลูกศิษย์ก็จะเยอะครับลูกศิษย์อาจารย์ก็เยอะอยู่แล้ว
แต่พอมีโควิดก็คนก็น่าจะน้อย
ครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบว่า รัฐบาลเขามีมาตรการส่วนมากจะเป็นทำบุญทางออนไลน์มากกว่าจะเป็นบัญชีวัดโดยตรงครับ คนที่มาคนที่พื้นที่เนี่ยเขามีมาตรการป้องกันของเขาอยู่แล้วคือทางกรมพุทธศาสนาของนครนายกอ่ะเขามีมาตรการออกมาว่าให้จัดอย่างนี้จัดได้แต่ว่าต้องจัดอยู่ในกรอบเขต
ถามว่ามันอันตรายไหมอันตรายมากมาย เราจะสัมผัสกับคนที่เคยเป็นมาแล้วมันทรมานมันนู่นนี่นั่น แต่ ในส่วนตัว กลัวไหม เราอย่าขาดสติสิ ถ้าเรามีสติ ถ้าเรามีสติอยู่กับตัวเอง เราสามารถที่จะพิจารณาเราเห็นเราจะไปตรงไหนเราสามารถเรารู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ดูแลตัวเองให้ดูดี เราก็พ้นจากมัน
มิจฉาจาราเวรมณีสิกขาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ